มาแล้วครับสหายเจ้าพ่อจัดให้ตามคำเรียกร้อง สี่ มือถืองบ หมื่น ในเดือนสุดท้ายปี สองพันยี่สิบห้า ครับแต่บอกก่อนนะครับว่าแต่ละร้านเนี่ยราคาจะไม่เท่ากัน แต่จะมีร้านที่งบ หมื่น บาท สหายก็เป็นเจ้าของได้แน่นอนครับ หนึ่ง iQOO ซี สิบ ห้าจี ใช้ชิป Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม เหมาะกับการเล่นเกมและใช้งานหนัก แบตเตอรี่ เจ็ดพันสามร้อย มิลลิแอมป์แบตโคตรอืด รองรับชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์ หน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์สว่างสูงสุด ห้าพัน nit สอง Honor เอ็กซ์ เก้า ดี เหมาะกับสหายที่ทำมือถือหล่นบ่อยอะหรือใช้งานกลางแจ้ง ผ่านมาตรฐาน ไอ พี หกเก้า เค กันน้ำกันฝุ่นขั้นสูง กันกระแทกตกจากความสูง สองจุดห้า เมตร หน้าจอ OLED สว่างถึง หกพัน nit แน่นอนอย่างที่บอกเลยครับ ใช้งานกลางแดดได้สบายเลยอะแบตเตอรี่ แปดพันสามร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานได้ข้ามวัน สาม vivo วี หกสิบ Lite แม้ชื่อ Lite แต่สเปคไม่กักเลยนะครับสหาย ชิป Dimensity เจ็ดสามหกศูนย์ Turbo แบตเตอรี่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์บวกชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์ หน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้ว ลำโพงสเตอริโอคู่ เสียงดังขึ้นกว่าเดิมถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ Samsung Galaxy เอ สามหก สมาร์ทโฟนระดับกลางที่ครบเครื่องใช้ Snapdragon หก Gen สาม หน้าจอ Super AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอได้ถึง โฟร์ เค เลยอะและมีฟีเจอร์ เอ ไอ ด้วยครับ ถ้าเน้นความทนทานสุดทางไป Honor เอ็กซ์ เก้า ดี ถ้าเน้นแบตโคตรอึดเหมาะกับสหายที่เล่นเกมยาวๆ ไป iQOO ซี สิบ ถ้าอยากได้สเปคแรงในราคากลางๆ บวกกล้องโหดแบบรุ่นพี่ไป vivo วี หกสิบ Lite ครับ ถ้าอยากได้สมดุลครบเครื่อง กล้องก็ดีดีไซน์ก็สวยไป Galaxy เอ สามหก ครับ และอยากให้เจ้าพ่อรีวิวอะไรก็ติดตามคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสหายตามกติกา